สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มามุมนี้เนาะ อันนี้มุมอ่ามุมบ้านแม่นะคะ บ้านแม่ก็เดี๋ยวเผื่อมีคนอยากอยากดูบ้านเนาะ <laughs> ไม่รู้มีใครอยากดูหรือเปล่านะ ก็บ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยค่ะเนาะ ก็ อันนั้นรถเสียนะคะรถรถพันปีเก็บไว้แบบชมนะคะ อ่าก็จะมาจะมารีวิวนะเอ้ยจะมาอ่าแชร์นะคะประสบการณ์ กลับไทยนะคะใช้ Test and Go นะ Test and Go ก็คือ เช็คนะคะ พี อาร์ ซี แล้วก็ ถ้าผ่านก็คือไปอะไรประมาณนี้กันไม่ได้ มันจะมีแบบ sandbox อันนี้คนไทยน่าจะรู้ดีเนาะ มี sandbox เนาะอันนั้นที่ต้องกักตัวนะคะ แล้วก็ที่มีกักตัวแบบอื่นการไม่ได้สนใจนะ อันนี้การจะมาพูด Test and Go นะคะ Test and Go ว่า มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่ารัฐบาลจะ หยุดลงทะเบียน Thailand Pass ไปเนาะสำหรับ Test and Go เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีโอมิโอมิครอนระบาด เกิดขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวการจะมาแชร์ Test and Go นะว่าค่าใช้จ่ายในการ มาแบบ Test and Go เนี่ยเท่าไหร่นะคะแล้วก็มายังไงนะ ก็ อันดับแรกก็ Test and Go นี่จะต้องตรวจ Real Time prc นะคะก่อนขึ้นเครื่องนะคะก่อนขึ้นเครื่อง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะเป็น step ก่อนเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ขึ้นเครื่องมาใช่ไหมขึ้นเครื่องแล้วก็ มากักตัวหนึ่งวันนะกักตัวหนึ่งวันที่โรงแรม กักตัวเพื่อรอผลตรวจ พี อาร์ ซี อีกรอบหนึ่งที่โรงแรมนะคะที่โรงแรมหนึ่งคืนนะคะถ้าผลผ่านเขาก็จะปล่อย ตัวนะคะนี่ step ก็จะมีประมาณนี้นะคะอ่าแต่ก็จะมีอ่า step การขอ อ่า Thailand Pass ด้วยนะคะก็คืออันดับแรกก็คือแล้วก็คือต้องจอง โรงแรมก่อนนะคะ จองโรงแรมจองเที่ยวบิน จองโรงแรมก็ต้องเป็นโรงแรมที่ทาง รัฐบาลนะคะ <coughs> กำหนดมานะคะ แล้วก็จองโรงแรมจองเครื่องบิน แล้วก็เราไปกรอกข้อมูลที่ Thailand Pass ใช่ไหมคะเสร็จแล้วหลังจาก Thailand Pass อนุมัติเราก็ เตรียมตัวขึ้นเครื่องใช่ไหม ขึ้นเครื่องเราต้องก่อนขึ้นเครื่องเราต้องไปเช็คตรวจ Real Time อาร์ ที พี อาร์ ซี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนาะ นี่นะคะ <coughs> ก็ค่าใช้จ่ายก็ เอาตั้งแต่ Real Time แล้วนะกันนะคะ Real Time ก็ ที่ญี่ปุ่นนะคะการตรวจอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เยนนะคะ สองหมื่นสองพัน เยน ถูกกว่านี้ก็มีนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน เยน ห้าพัน เยนอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาจะไม่เปิดเสาร์อาทิตย์ การหาคลินิกแล้วหายากมากเลย แล้วก็จะมีที่ถูกกว่านี้ไม่ถึง หนึ่งหมื่น เยนก็มีนะ เห็นเขาแชร์กันนะคะ แต่ว่าการไม่ได้เอานั้นเพราะว่ามันต้องปริ้นเป็นแบบว่า พี ดี เอฟ อะไรเงี้ย เพื่อนๆคนไทย ในญี่ปุ่นก็ลองถ้าจะกลับก็ลองไป หาข้อมูลดูนะคะอ่าก็ไม่ไม่ยากมากนะ เสร็จแล้วก็ ก็แล้วแต่จะเลือกราคา แต่ว่าการก็เลือกคิดว่าอันเนี้ยโอเคแล้วเพราะว่า ตรวจ ตรวจได้ภายในหนึ่งวันไงได้ได้ทันทีเพราะว่าการอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม คือจะตรวจวันนี้ไปเอาพรุ่งนี้อะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ ต้องจองโรงแรมด้วยนะคะ ต้องจองโรงแรมเข้าไปที่โตเกียวอ่ะเออ แล้วก็ จองโรงแรมเพื่อที่จะ ตรวจแล้วก็รอผลตรวจและอีกวันหนึ่งวันวันที่ยี่สิบเนี่ยก็บินนะคะเพราะว่าที่นีกาตะนี่ไม่มีเลยไม่มี ไม่มีการตรวจแบบนี้เลย มีแต่ว่ามันต้องรอผลนานนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายแพงกว่านี้เยอะนะคะเออ สองหมื่นเยนอัพหมดเลยเออแล้วก็ต้องรอผลตรวจก็ไม่ทันอ่ะนะ ก็เลยตัดสินใจไปตรวจที่โตเกียว แล้วก็ใช้วิธีพักค้างคืนที่โตเกียวในวันที่สิบเก้านะคะ ตรวจสิบเก้าตอนประมาณสิบเอ็ดโมงได้ตอนบ่ายๆนะคะ บ่ายๆห้าโมงเย็นอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็นอนพักหนึ่งคืนนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะพักโรงแรมนะฮะ แล้วก็ตอนเช้าก็ขึ้นเที่ยวบินนะขึ้นเที่ยวบินนะฮะ ค่าเครื่องบินการใช้บริการของซิปแอร์นะแค่ขามานะ ขามาอย่างเดียวประมาณ สองหมื่นสามพัน เยนนะคะก็ประมาณตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดพันบาทประมาณนั้นนะเออ พี อาร์ ซี สองหมื่นสองพัน เยนก็ประมาณ หกพัน บาทนะเออ หกพัน บาท เจ็ดพัน บาทเหมือนกันนะราคาเท่าๆกันเลย เสร็จแล้วนะการจองแค่ขามาไทยนะยังไม่ได้จองขากลับ โอเคก็เป็น เท่าไหร่แหละเพื่อนๆรวมมาเองนะ <laughs> ตกคณิตศาสตร์แล้วก็ มาถึงแล้วก็มาจอง ต้องจองโรงแรมกักตัวกักตัวนะคะกับ ทางรัฐบาลนะคะ ที่รัฐบาลกำหนดนะอันนี้ก็ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ตรวจ พี อาร์ ซี บวกค่าโรงแรมก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่าย ทั้งหมดนะคะที่ ส่วน ทั้งหมดที่ที่จ่ายไปนะคะ อ่าก็กักตัวหนึ่งวันนะคะ ผลก็ออกตั้งแต่ตีห้าแล้วล่ะแต่ไม่ได้เช็คอีเมลเขาจะส่งผลไปที่อีเมลนะคะว่า เราเป็น negative หรือเปล่า detective หรือเปล่าแล้วแต่คำที่เขาใจนะคะ ก็เขาส่งมาตั้งแต่ตีห้าแต่ว่าการไม่ได้เช็คอีเมลเลยเสร็จแล้วอ พอเราได้รับผลเราก็สามารถเช็คเอาตั้งแต่เราได้รับผลเลยว่าไม่ได้ติดนะตีห้าหกโมงอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้ไปตรง ตรง reception เขาก็จะให้เป็นกระดาษเราอีกทีนะ เนาะ นี่แหละค่ะก็เป็น ขั้นตอนการกลับไทยการก็ไม่ได้ยุ่งยากมาก แต่มันจะ ยุ่งยากสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะเพราะว่า ต้องเข้าเมืองไปรอผลตรวจอะไรเงี้ยนะเออ นะต้องเช่าโรงแรมเช่าอะไรอีกเงี้ยนะถ้าคนอยู่ในโตเกียวก็อาจจะสะดวก กว่านะ อ่านี่ก็เป็นสรุปค่าใช้จ่ายง่ายๆนะ เดี๋ยวขอบวกแป๊บหนึ่งนะ สี่ห้าหนึ่งที่ประมาณ ประมาณสองหมื่นบาทนะ เพื่อนๆว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะ ไม่เยอะไม่มันไม่เยอะ มากตรงที่ ค่าเครื่องบินนะคะ <laughs> ค่าเครื่องบินถูกนะซิปแอร์ใช้บริการเลยค่ะซิปแอร์ของเป็นแอร์ low cost ของญี่ปุ่นนะคะอืม low cost เป็น เครือเดียวกับ เจ แอล เนาะแต่เป็น low cost เป็นสายการบินเปิดใหม่นะคะ ก็ ต่อก็เพื่อนๆก็รอให้ สำหรับใครที่จะมาก็รอดูสถานการณ์ก่อนนะ ตอนนี้ก็ Test and Go ก็หยุดไปนะนี่การก็ มาแชร์ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ bye bye นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คลาสสิกดีเนาะดูดูไปวินเทจอะ <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ มารัวๆเลยตอนนี้แบบว่าว่างแล้วมารัวๆเลยนะคะ บ๊ายบาย